เตือนภัยกันนิดนึงร้านขายของเนี่ยนะคะโปรดอย่าวางโทรศัพท์มือถือทิ้งไว้บนเคาน์เตอร์แบบนี้ไม่ฉะนั้นเดี๋ยวจะเกิดเหตุการณ์ต่อไปนี้ค่ะ
แต่ตอนนี้ก็เดินเข้าไปแต่ผมวางในถ้ำนี้ด้วยและก็มีโถงขนาดใหญ่และระหว่างที่ผมว่ายน้ำเล่น
โอ้
อุ๊ย
ไวมาก
นี่ ฉกไปแล้วอะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นไวมากแล้วคุณดูนะคนขายคือเป็นเด็กอะค่ะ
นั่นไง
สงสารน้องไหมล่ะคุณเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ร้านขายของชำแห่งหนึ่งในขณะที่น้องคนนี้ค่ะเขาเฝ้าร้านแทนคุณแม่อยู่ใช่ไหม
อืม
มีชายวัยกลางคนคนหนึ่งอะมาซื้อเครื่องดื่มชูกำลังไป
อืม
แล้วขณะที่เธอกำลังทอนเงินหมุนไปหมุนมาชายคนนี้คุณเห็นตามภาพนี้ชัดเจนมาก
เห็นครับ
ชัดเลย
อาศัยช่วงเวลาที่เธอเผลอน้องเขาเผลอเห็นไหม
อืม
แป๊บเดียวเองหยิบโทรศัพท์มือถือที่วางทิ้งไว้ที่เคาน์เตอร์ใส่กระเป๋ากางเกงไปเลยแล้วทำตัวปกติด้วยทำตัว
นี่
อุ๊ย
ปกติยืนรออะไรเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นอ่ะ
โอ้โฮ
โอ้โฮ
แล้วก็ขับรถจักรยานหนีไปเลย
โอ้
จากการสอบถามนางสาวสุภาพันธ์ดิษฐ์เจริญเจ้าของร้านก็เขาบอกว่าวันนั้นน่ะไปทำอาหารเย็นอยู่หลังร้านก็เลยให้ลูกสาวอะค่ะเป็นคนเฝ้าอยู่หน้าร้านแทนพอทำกับข้าวเสร็จออกมาจะหยิบโทรศัพท์เอ้า โทรศัพท์ฉันหายจ้ะ
อืม
ก็เลยมาเปิดกล้องวงจรปิดดูซิว่าหายไปตอนไหนยังไงเอาไปวางทิ้งไว้ตรงไหนหรือเปล่าเช็คดูแล้วก็พบจริงๆว่าชายคนนี้ในภาพที่เราเห็นอยู่เนี่ยเป็นคนหยิบไปก็หลักฐานมันคาตาอยู่ขนาดนั้นน่ะว่าหยิบ
อ้าว
ค่ะ
โทรศัพท์มือถือใส่กระเป๋ากางเกงไปเลย
เออ
ก็เลยนำภาพกล้องวงจรปิดนี้เอาไปแจ้งความแล้วค่ะแจ้งความกับตำรวจสภ.เมืองร้อยเอ็ดตอนนี้ก็คือดำเนินคดีกันอยู่เนี่ยเห็นไหมคุณจะทำอะไรคุณอย่าคิดว่าไม่มีใครเห็นนะ
ครับ อืม เนาะ
ใช่
ได้ไหมคือมันไม่ได้ผิดหรอกที่เขาวางบนโต๊ะแต่มันผิดที่ว่าคุณไปขโมยของของคนอื่นที่ไม่ใช่ของตัวเอง
อืม
อืม
ไง
นั่นไง
ค่ะ
ก็ฝากเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยกันละกันนะคะ
ครับ
เรื่องไม่ดีเราก็มาบอกกันเอาไว้ว่าอย่าทำ